ห้าสาเหตุที่เราต้องรู้ถ้าไม่รู้แล้วเราจะอาจจะเกิดอาการชา ซึ่งนำมาซึ่งโรคต่างๆ หลายคนเนี่ยเราเคยเป็นบ้างไหมที่มีคำถามมาถามพี่ปลาเลยว่าพี่ปลาทำไมมันชา ชาปลายมือปลายเท้าชาที่หน้า ชาทั่วตัวมันเกิดจากอะไร สาเหตุอะไรที่ทำให้เกิด วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้แล้ว ซึ่งพี่ปลานำประสบการณ์และความรู้จากการที่ดูแลคนไข้ การให้ความรู้กับนักศึกษาต่างๆ มาอยู่ในคลิปนี้นำความรู้นี้ไปใช้เพื่อที่เราจะได้รู้สาเหตุและป้องกันตัวเองได้อย่างถูกต้อง แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วเรามาฟัง เราจะทำยังไง เราจะรู้สาเหตุยังไง ว่าทำให้เกิดอาการชา ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งโรคร้ายนั้นมีอะไรบ้าง ก่อนอื่น พี่ปลาอยากให้สังเกตตัวเองเลยว่ามีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่ โอ้โห พี่ปลาหนูมีอาการชาค่ะ เคยรู้สึกแบบนี้เลย รู้สึกว่ามือเท้ามันชา รู้สึกผิวหนังหนาๆ โอ้โห มันเป็นปื้นๆ ยิบยิบซ่าๆ เหมือนเข็มทิ่ม ปวดแสบปวดร้อนมากเลยเสียวคล้ายไฟช็อต หรือแม้แต่การสูญเสียความรู้สึก อันนี้พี่ปลาบอกเลย อาจจะเป็นอาการของโรคหรือเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางชนิด ข้อถัดมาก็คือบางครั้ง นั่งไขว่ห้างนานๆ หรือว่าเราทำอะไรนานๆ โอ้โห มันเป็นชาพี่ปลา มันไม่รู้ตัวเองเลยว่าเป็นอะไร อยากจะรู้แล้วก็อยากจะรีบรักษาถ้ามันเป็นอันตราย อย่างที่พี่ปลาบอก หลายคนนั่งไขว้ขา การใช้มือทำงานคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวัน หรือเล่นโทรศัพท์นานๆ การถือของหนัก หรือนักกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลัก อาจต้องระวังภาวะการกดทับของเส้นประสาทที่ทำให้มีการอ่อนแรงหรือมีกล้ามเนื้อลีบได้ โอ้โห และยิ่งถ้าเรามีอาการชาที่ต้องรีบไปพบแพทย์คือ อาการชาที่มากขึ้นเรื่อยๆ อาการชาร่วมกับอาการอ่อนแรง อาการชาที่มีอาการผิดรูป หรือมีแผลร่วมด้วย อาการชาร่วมกับมือเท้าร้อนหรือเย็นผิดปกติ พี่ปลาบอกเลยนะว่าอาการชาเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกาย แต่ที่พบได้บ่อยคือ บริเวณมือและเท้า เช่นมือชา เท้าชา ชาปลายนิ้วมือ โดยลักษณะของอาการชาอาจเป็นได้ทั้งสูญเสียความรู้สึก รู้สึกแบบผิวหนังหนาๆเป็นปื้นๆ หรือมีความรู้สึกที่แสดงออกมากกว่าปกติ เช่น คันยิบยิบซ่าๆ อื้อหือ เหมือนมันเข็มมันทิ่มมันแทง เหมือนไฟมันช็อต มันบอกไม่ถูกเลยว่าความรู้สึกของเราเป็นอย่างไร แต่มันชาทั่วตัวเลยพี่ปลา นอกจากนี้ อาจเป็นอาการของโรคหรือสัญญาณ แรกของโรค เช่นอาการชาจากการขาดวิตามิน จากโรคเบาหวาน อาการชาที่เกิดจากบางสาเหตุ หากทิ้งไว้อาจทำให้เกิดการเสียหายของเส้นประสาทอย่างถาวร ทำให้การรักษาหรือฟื้นฟูกลับมาต้องใช้เวลามากกว่าปกติ มีคนถามพี่ปลาโอ้โหแล้วหนูต้องรู้สาเหตุของการชาแน่นอนค่ะ ถ้าเรารู้เราจะได้ดูแลตัวเองได้ถูก ถ้าเรารู้เราจะได้ป้องกันและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง สาเหตุของอาการชามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง อาการชาที่เกิดจากระบบประสาทส่วนกลาง คือสมองหรือไขสันหลัง เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โดยตำแหน่งของอาการชามักเป็นด้านใดด้านหนึ่งของร่างกาย พี่ปลาบอกเลย อาจมีอาการทางระบบประสาทอื่นๆร่วมด้วย เช่น อ่อนแรง ทรงตัวลำบาก โดยอาการมักเป็นฉับพลันทันที หรือโรคปลอกประสาทส่วนกลางอักเสบ บอกเลยว่าอาจจะพบอาการบวมตามตำแหน่งต่างๆของระบบประสาท ที่มีการอักเสบ มีอาการเกร็ง มีรีเฟล็กซ์ การตอบสนองไวกว่าปกติ ร่วมกับอาการชาได้หลายตำแหน่งของร่างกาย สอง อาการชาที่เกิดจากระบบเส้นประสาทส่วนปลายมีอาการผิดปกติ อันนี้เราต้องรู้ ภาวะรากประสาทถูกกดทับจากกระดูกต้นคอเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกเสื่อม ภาวะการกดทับของเส้นประสาทในแขนขา โดยมักพบในตำแหน่งที่เส้นประสาทอยู่ตื้น และสัมพันธ์กับการนั่งหรือทำท่าเดินนานๆ ทำท่าทางใดๆซ้ำๆหรือมากเกินไป เช่นการนั่งไขว้ขา การใช้มือทำคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวัน โดยใช้มือและนิ้วเล่นโทรศัพท์นานๆ ถือของหนักๆ นักกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลัก ซึ่งอาจส่งผลให้มีอาการอ่อนแรง มีกล้ามเนื้อในลีบได้หากถูกกดทับนานๆ การบาดเจ็บที่เส้นประสาทโดยตรง เช่นได้รับอุบัติเหตุทั้งนี้ขึ้นกับตำแหน่งของเส้นประสาทที่ถูกรบกวนด้วย โดยมักจะมีอาการชาแบบสูญเสียความรู้สึกและก็อ่อนแรงร่วมด้วย หรือในบางราย โรคทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมมีผลอย่างไร มีคำตอบ โรคทางพันธุกรรมที่ทำให้เส้นประสาทหรือปลอกประสาทส่วนปลายเสื่อม โดยผู้ป่วยมักมีประวัติคนในครอบครัวมีอาการเกี่ยวกับปลายประสาท มักมีอาการผิดรูปของเท้าหรือมือร่วมด้วย ภาวะเส้นประสาทส่วนปลายอักเสบ มักมีความเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยทางกาย เช่น ปลายประสาทอักเสบจากโรคเบาหวานหรือภาวะน้ำตาลในเลือดสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ การติดเชื้อบางชนิด เช่น เชื้อไวรัสงูสวัสด โรคต่อมไร้ท่อ เช่น ภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษ โรคไตเสื่อม การขาดวิตามินในผู้ที่ดื่มสุราต่อเนื่องเรื้อรัง อันนี้สำคัญมากๆ หรือในการได้รับยาหรือสารบางอย่าง ภูมิคุ้มกันแปรปรวน ความเจ็บป่วยทางร่างกายที่รุนแรง หรือถ้าเราไม่แน่ใจยังอาจจะมีโรคที่เกี่ยวเนื่องกับหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติ และเมื่อหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติแล้วก็จะทำให้เราเกิดอาการชา ซึ่งมันมีรายละเอียดอย่างไร พี่ปลาอยากจะให้ข้อมูลพวกเราจะได้รู้สาเหตุที่ชัดเจน สาม อาการชาที่เกิดจากโรคของหลอดเลือดส่วนปลาย เช่น การอุดตันของหลอดเลือดแดง พี่ปลาบอกเลยทำให้การไหลเวียนเลือดแดง เพื่อนำเลือดดีมาเลี้ยงกล้ามเนื้อและเส้นประสาทส่วนปลายลดลง นอกจากอาการชาบริเวณแขนขาแล้ว ยังมีอาการซีดลงอีกด้วย เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดแดงลดลง อุณหภูมิจึงลดลงปวดและคลำชีพจรไม่ได้ การอุดตันของหลอดเลือดดำทำให้การนำกลับของเลือดและของเสียลำเลียงออกไม่ได้ มีความดันในแขนขาสูงขึ้น และรบกวนการนำเข้าของเลือดแดงมาเลี้ยง ซึ่งส่งผลต่อที่มาเลี้ยงเส้นประสาทในที่สุด โดยมักจะมีอาการแขนขาบวม สีคล้ำ ชาปวดอ่อนแรงได้ ข้อที่สี่ โรคกล้ามเนื้อ เช่นโรคออฟฟิศซินโดรม เนื่องจากหดเกร็งของกล้ามเนื้อต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อเส้นประสาทหรือการไหลเวียนของเลือดไปยังเส้นประสาทอาจพบอาการชา ห้า โรคข้ออักเสบ อาการอักเสบของข้ออันนี้มีผลมาก และที่สำคัญที่พี่ปลาอยากจะเล่าให้ฟังเลยว่า หลายคนมักจะมีอาการชา คือพี่ปลามีเคสตัวอย่าง ซึ่งพอเขารู้สาเหตุว่าเขาเกิดจากอะไร ซึ่งเดิมตอนนั้นก็บอกปลายประสาทก็อักเสบ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้สาเหตุเลย ว่าเกิดจากอะไร ก็รู้สึกว่ามันชาปลายมือปลายเท้าชาทั่วไป แล้วทำงานเหมือนไม่มีความสุข อันนี้สำคัญมากๆ หลายคนเห็นว่าอาการชาไม่ใช่อาการสำคัญก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ไม่มาตรวจไม่มารักษาเมื่ออาการเป็นมากขึ้น ถึงตอนนั้นต้องใช้การรักษาที่นานขึ้น พี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำวันนี้ การให้ความรู้ในเรื่องสาเหตุของอาการชาต่างๆ พี่ปลาก็ใช้ถ่ายทอด ให้กับนักเรียน ให้กับนักศึกษา ให้กับพยาบาล ให้กับคนไข้ ให้กับญาติ เพื่อให้เขากลับไปดูแลตัวเองว่าเขามีสาเหตุเหล่านี้ไหม มีอาการเหล่านี้ไหม จะได้รักษาแต่เนิ่นๆ คำถามที่พี่ปลาอยากจะบอกทุกคนและนำไปใช้อาการชาแบบไหนที่เราต้องรีบมาพบแพทย์ โดยทั่วไปอาการชาที่เกิดร่วมกับอาการปวดมักทำให้ผู้ป่วยเกิดความรำคาญหรือรบกวนชีวิต ซึ่งบอกได้เลยว่าหลายรายมีอาการไม่พึงประสงค์ ถ้าเรามีอาการชาที่มากขึ้นเรื่อยๆ มีความรุนแรงเพิ่มขึ้น มีอาการในตำแหน่งอื่นๆเพิ่มขึ้น หรือตำแหน่งที่ต่อเนื่องกัน อาการชาที่มีลักษณะว่าอ่อนแรง อาการชาที่มีการผิดรูปร่วมด้วย เราจะต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีอย่าปล่อยไว้ ซึ่งถ้าใครรีบไปพบแพทย์ แล้วจะรักษาได้แต่เนิ่นๆ และก็ไม่ทำให้การรุนแรงมากเกินไป ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลยทุกคนเอาความรู้นี้สาเหตุของการเกิดอาการชานำไปใช้ แล้วบอกได้เลยว่าเมื่อมีอาการปกติเราป้องกันไว้แต่เนิ่นๆ เราก็จะไม่ป่วยเป็นโรคที่รุนแรง แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะนำสิ่งดีๆนี้ไปใช้ และอย่าลืมดูแลสุขภาพของเราเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ